สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามเช่นเคยค่ะ ห่างหายไปหลายมื้อนะคะพี่น้องเนาะ กลับมารอบนี้เข้าครัวคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้เห็นบ่คะอิหยังนั่น พี่ปั้นเป็นกำเป็นกำไว้เนาะจ้ะ ผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องนะคะ มาแกงผักขี้เหล็กนะคะ แกงผักขี้เหล็กใส่ยะนางขุนๆนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลาวนะคะ แล้วพี่ก็สิใส่อันหมู แคบหมู ใส่หนังหมูนำเนาะค่ะเนาะ ใส่หมูจักหน่อยนะคะ ไปค่ะ ไปแกงนำกันแซ่บๆสดร้อนๆนะคะ กับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามอยู่รัฐมินนิโซตาอเมริกาหม่องเก่าค่ะพี่น้อง เห็นปะคะผักขี้เหล็กเมืองนอก ผักขี้เหล็กอยู่อเมริกาจ้าพี่น้อง ซื้อมาจ้าซื้อมา ซื้อแบบเป็นกระป๋องค่ะพี่น้อง เพิ่นสิอัดกระป๋องมาจากเมืองไทยเฮาพุ่นล่ะค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องแกงพี่เนาะค่ะเนาะ หัวหอมนะคะ กับอันพริกนะคะ พี่ก็โขลกใส่กัน แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ ไปค่ะ ไปแกงนำกันแซ่บๆจ้า พี่น้องคะ ก่อนอื่นพี่ก็เอาน้ำยะนาง แล้วก็เครื่องแกงนะคะ ละลายใส่กันแล้วพี่ก็ค้างนะคะ ตั้งไฟนะคะ ให้เดือด แล้วก็พี่ก็สิเอาผักขี้เหล็กลงนะคะ อันนี้พี่ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนำจ้าพี่น้อง พี่ก็สิเอาผักขี้เหล็กลงเนาะค่ะ ใบขี้เหล็กลงจ้าพี่น้อง ผักขี้เหล็กเมืองนอกพี่น้อง แกงพอหายคิดฮอดบ้านพอแก้ขัดนะคะ แกงพอว่าได้กินแกงผักขี้เหล็กนะคะ บ้านเฮานะคะ เห็นบ่คะใบมันก็อาจสิคือใบแก่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นแบบแก่คักนะคะ พอได้ซิมพี่น้อง พอแก้ขัดจ้ะ คือต้นหอมกับผักชีลาวนะคะพี่น้อง ต้นหอมผักชีลาวที่เฮาสิใส่แกงผักขี้เหล็กนะคะ แคบหมูนะคะ ที่เฮากินกับตำบักหุ่งนะคะ พี่ก็สิเอาใส่แทนหนังนะคะเนาะ ใส่แทนหนังจ้ะ ในขณะที่หม้อเดือดนะคะ พี่ก็จะปรุงเครื่องนะคะ พี่น้อง ปรุงรสเนาะค่ะ ปรุงรส อันนี้คือน้ำปลา ปลาร้า แล้วก็ผงนัวนะคะ ที่พี่เอามิกซ์ใส่กันแล้วนะคะ พี่ผสมใส่กันแล้วนะคะ พี่ก็จะปรุงลงไปเลยนะคะ บ่เค็มดอกพี่น้อง ไม่เค็ม ไม่เค็ม รับรองชัวร์ ใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะคะ มักหลายใส่หลาย <laughs> คนก็สิว่ากินเผ็ดมันบ่เผ็ดเด้พี่น้องมันเป็นแต่เผ็ดซื่อๆแต่บ่เผ็ดเด้อจ้ะบักพริกอันนี้บ่เผ็ด พิเศษแน่นะคะแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้พี่สิใส่หมูบดลงไปนำนะคะพี่ใส่เนื้อหมูนะคะหมูสับจ้ะพี่น้อง ใส่หมูสับลงไปด้วย จะได้เข้มข้น ใส่หนังใส่อันแคบหมูนำ ใส่หมูสับหมูบดนำ อันนี้คือหมูบดนะคะที่พี่ปั่นเป็นก้อนแล้วนะคะ พี่ก็จะเอาลงนะคะพี่น้อง อันนี้คือหมูบดหมูสับนะคะ ที่พี่ปั่นเป็นก้อนนะคะพี่น้องเฮ็ดคือก้อนลูกชิ้นนี่ค่ะพี่ก็สิเอาลงใส่นะคะ มื้อนี้บ่มีสามชั้นพี่น้องค่ะมีหมูสามชั้นพี่สิเอาหมูสามชั้นใส่เด้อจ้ะ หมูสามชั้นใส่มันจังคืออัน บ้านเฮาเนาะ ใส่หมูสับลงไปด้วยเพื่อความเข้มข้นค่ะพี่น้อง สดผักขี้เหล็กก็ได้กินเนื้อหมูนำพี่ใส่หมูลงไปนำนะคะ เร่งไฟให้มันเดือดเห็นบ่คะ แกงผักขี้เหล็กพี่นะคะ แกงผักขี้เหล็กนะคะทรงเครื่องนะคะ พี่ก็ใส่หมูสับหมูบดนะคะ ใส่ลูกโดดใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้นะคะปรุงรสนะคะแต่ว่าลำดับต่อไปนะคะพี่ก็จะใส่อัน นี่ค่ะ แคบหมูค่ะพี่น้องแทนหนังนะคะเฮาบ่มีอัน หนังงัวหนังควายกีมาต้มใส่คือบ้านเฮานะคะ ก็เอาแคบหมูใส่แทนก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะรสชาติก็บ่แตกต่างกันนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก่อนสิปรุงพี่ก็จังสิเอาอันผักชีลาวกับอัน ต้นหอมใส่นะคะต้นหอม แซ่บให้พี่น้องจ้า ใส่ลงไปโหลดดอก ใส่ผักชีลงไปนำพี่น้อง นี่แหละค่ะเสน่ห์อาหารอีสานบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เครื่องเทศกะหลายนะคะผักกะหลายนะเป็นไดค่ะพี่น้องแกงผักขี้เหล็กพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามไปตะกินบ่ค่ะ พี่ซีมึงแล้วรสชาติได้เลยค่ะรสชาติโอเคเลยค่ะ พี่ก็จะปรุงนะคะพี่น้องไปเฮาไปสดร้อนๆนำกันบาดนี้ สุกแล้วจ้าสุกแล้วนะคะ มามามาจ้าพี่น้องมาลงมือกินนะคะสดผักขี้เหล็กนะคะแกงผักขี้เหล็กน้ำพริกตุ๊กตาจากครูสุมาดามค่ะ ฮ้อนๆแซ่บๆหอมๆจ้าพี่น้อง สดร้อนๆเป็นตามีแห้งแท้ๆเด้ค่ะเดี๋ยวซีมน้ำกันเนาะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง หอมต้นหอมหอมผักชีลาวพี่น้องเอ๋ย หอมเข้มข้นค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ มาเด้อ มาซดร้อนๆนำพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามค่ะ กินนำกันพี่น้องมากินนำกัน กินอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ อาหารอีสานในอเมริกานะคะ แกงผักขี้เหล็กแบบบ้านๆเฮา บ่ได้ใส่หนังค่ะ บ่มีหนังงัวหนังควายพี่น้อง มีแต่หนังหมูนะคะ แคบหมูนะคะพี่น้อง หนังหมูทอดนะคะ แคบหมูแล้วก็เอาหมูบดใส่นำนะคะ เอาหมูสับใส่นำพี่น้อง ปั้นเป็นก้อนคือลูกชิ้น เห็นบ่คะ นี่ก้อนเนื้อหมูพี่ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไผบ่ทันเคยเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บคักคือหยัง แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง แม่นว่าสิเป็นยานางกระป๋องก็แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่พริกโดดเข้าไปหน่อยหนึ่ง ตาแจ้งวะเลยเนี่ย ถามว่า บ่เบื่อบ่กินแต่อาหารอีสาน บ่เบื่อค่ะพี่น้อง กินผัดกินทอดก็กินได้อยู่ แต่ว่าได้บ่เกินคาบหนึ่ง กินบ่เบิดซ้ำ ใส่ลูกโดดจักคำก่อนนะ เอาให้แจ้งสว่างสิลั่นดอนเหมือนกันนะ ลูกโดดหน่วยหนึ่ง ฟ้าแจ้งจ่างป่างบาด ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ พี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดามเฮ็ดแนวสู่กินนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ บ่มีแนวตอบแทนเด้อพี่น้อง เพื่อนๆจ้า มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะ ก่อนจะกินก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ มื้อใดอยากก็บ่ได้เฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง มื้อใดอยากก็บ่ได้ลงก็เบิ่งอันเก่าเอาเด้อค่ะ <laughs> คิดฮอดอยู่จ้า แต่ว่าลางเทื่อก็มีภารกิจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อใดง่ายเฮาก็จั่งเฮ็ดเนาะค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเฮ็ดเป็น ประสบการณ์นะคะพี่น้องในการทำ YouTube เป็นจั่งใดนะคะ กว่าจะผ่านกว่าจะได้มาปานนี้นะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ประสบความสำเร็จไปนะคะยินดีกับเพิ่นนะคะ มามาพี่น้องมาตั้งใจกินนำกันค่ะแซ่บๆกับพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans ค่ะแกงผักแกงขี้เหล็กรวมมิตรนะคะมื้อนี้ค่ะ ใส่ลูกโดดเข้าไปพี่น้องเอ้ย เผ็ดคัก หน่วยนี้มาสร้างเผ็ดแต่ผู้นี่ ปกติบ่เผ็ดปานใดเด้ กินหมูลองกันนะหาเศร้าเผ็ด ใส่เข้าไปตาแจ้งปางสร้างเลยบาดแจ้งสว่างสิลันดอนอีดี โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย แกงผักขี้เหล็กรวมมิตรนะคะบ้านเฮานะคะผักขี้เหล็กบ่มีหนังนะคะเอาหนังหมูใส่นะคะพี่น้อง แซ่บหลายค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย สดสินะประมาณเครื่องถ้วยเนี่ยนะคะพี่น้อง แซ่บๆค่ะกินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องสิได้จงไว้สดรอบหน้านะคะ ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงด้วยค่ะเขามาให้กำลังใจจ้า พี่ตุ๊กตากะสิขออำลานะคะพี่น้องนะคะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่จังพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะให้ผู้ทำคลิปค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนร่ำรวยแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยปลอดโรคเด้อจ้ามันๆร่ำรวยเฮงๆดังๆปังๆทุกช่องเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ